กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทั้งช่องทุกทุกท่านครับ พบเจอกันเสาร์ของวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ครับมื้อนี้ อ่า เป็นวันทำงานวันที่สองของอาทิตย์นี้นะครับ เพราะว่าหยุดยาว มาเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับเพิ่งทำงานเมื่อวานนี้เป็นเป็นวันแรก ครับมื้อนี้เป็นวันพฤหัสเป็นวันที่สอง สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับ ครับเสาร์นี้มาพบมาเจอกันนะครับตอนนี้ก็ ท้องฟ้าเสริงสางใกล้จะสว่างแล้วนะครับ แอดวิไลกะ ก่อนจะไปทำธุระปะปังคือเก่าเหมือนเดิมครับเอาตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับ อาจารย์ได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับในช่วงนี้ เสาร์นี้ ให้เป็นเสาร์ที่สดใสขอให้เป็นเสาร์ที่ราบรื่นอ้าว ไฟตกนะครับ เอฟ ซี ไฟมีการกระพริบ เพราะว่าฝนตกนี่ครับอยู่ไกลๆครับเสียงฟ้าฮ้องนะครับ อ่า เอฟ ซี อาจจะได้ยินนะครับ เสียงฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยมอยู่ไกลๆนี่นะครับ ถ้าไฟดับไม่รู้ว่าจะอัดคลิปแล้วบ่นะครับ อืมครับเสียงฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยม ทำให้กระแสไฟตกนะครับ เพราะว่าบางที่บางที่นะครับเพราะว่าทางการไฟฟ้าเขาจะก็ตั้งระบบตัดแบบอัตโนมัติไว้ ถ้ามีฟ้า ฟ้าผ่าฟ้าหยังนะครับเขาจะก็ตั้งระบบตัดอัตโนมัติไว้ อ่ะขออภัยนะครับกินน้ำอุ่นนิดนึงก่อนนะครับ เพราะว่า อ่า นอน เอาไงครับนอนห้องแอร์ครับ เอฟ ซี แอดวิไลจะปรับว่านี่บ่ค่อยถือกันกับแอร์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้องผู้ผานะครับปกติ อาจจะนอนอยู่บ้านสวนนะครับช่วงนี้น้องผู้ผาเพิ่นบ่จะไปนอนบ้านสวน เลยได้นอนบ้านนะครับส่วนใหญ่ มีเป็นบางมือนะครับที่ไป นอนบ้านสวนเพราะว่านอนบ้านสวนมันจะอากาศสบายนะครับบ่ค่อยได้เปิดพัดลมพร้อมนะครับ ใส่อากาศธรรมชาติ ครับมาในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทาง คนนอนทุ่งนะครับ คนนอนทุ่ง โอ้ฝนมาครับ เอฟ ซี อัดคลิปแล้วบ่น้อ เสียงฝนมาแล้วนะครับทางด้านทิศตะวันออก คนนอนทุ่ง เขาปล่อยไปแล้วสรุปไปแล้วนะครับชุดบนล่างนะครับคนนอนทุ่งเนี่ยปล่อยไปแล้ว นะครับคลิปนี้จะเป็นล่างอย่างเดียว ถ้าแอดวิไลจำว่าผิดนะครับสำหรับคนนอนทุ่งเนี่ย เพิ่นปล่อยชุดล่างมานี่ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นงวดที่สามไหมนะครับสามหรือสองประมาณนี้นะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ อืม ล่างอย่างเดียว คนนอนทุ่ง เสียงฝนมาไกลแล้วนะครับ เอฟ ซี อ่าจังได้ก็ให้ทำคลิปจบก่อนเด้อนะครับ มีลมกระโชกแรงน้ำพร้อมนะครับฟังเสียง เสียงฝนมาไกลแล้ว ครับคนนอนทุ่ง ย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ อ่าเป็นล่างนะครับ เมื่อวานก็ตกนะครับที่เอาง่ายคือบ้านในวิไลนี่ตกแทบทุกมือนะครับฝน ล่างอย่างเดียวนะครับจะไม่มีเลขวิ่งนะครับจับมาให้แค่สี่คูนะครับ อ่าสำหรับคนนอนทุ่ง สำหรับชุด อ่าบนล่างนะครับแอดวิไลจะบอกฟังเพราะว่าแอดวิไลพอดีมีนี่สคริปต์ให้เบิ่งอยู่ ชุดบนล่างนะจะวิ่งแปดกับหนึ่งนะครับวิ่งแปดกับหนึ่งนะครับ ตัวที่เพิ่นเน้นย้ำนะครับเพราะว่าเขาสรุปไปแล้วจะมีวงกลมที่ หกหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสามกับแปดหนึ่งนั่นคือชุดบนล่างของเพิ่นนะครับ หกหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสาม กับแปดหนึ่ง นั่นคือสุดสรุปร่วมบนล่างสูตรบนล่างของเพิ่น อันนี้เป็นล่างอย่างเดียวนะครับไม่มีเลขวิ่งนะครับจับคู่มาให้เน้นๆเลย อ่ามาเบิ่งกันนะครับสี่คู่ครับสี่คู่ อ่าเริ่มจากครับอ่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยนะครับ อ่าเขียนตามแอดวิไลเดี๋ยวเดี๋ยวปรับมุมกล้องทำไมอ่า เริ่มจากครับ เป็น ล่างอย่างเดียวเด้อครับ ชุดแรกครับ หก อ่าขออภัยครับเขียนผิดแล้วนะครับ มันไม่ใช่หกหนึ่งหกเจ็ดนะครับเอาหกเจ็ดด้วย เอฟ ซี อ่าหกเจ็ดนะครับ เอาเบิ้งให้ดีแอดไม่ได้เขียนเป็นเลขหนึ่งอ่าหกเจ็ดอ่าพ่อเข้าใจนะครับ อืม แอดวิไลก็เบิ้งผิดเพราะว่าเพิ่งก็เขียนมาข่ายแค่ข่ายเลขหนึ่ง อ่ะหกเจ็ดเด้อครับเป็นหกเจ็ดอ่ะ เจ็ดสอง แก้ไขแล้วนะครับเป็นเจ็ดเด้อครับนี่ เอฟ ซี เป็นเลขเจ็ดนะครับไม่ใช่เลขหนึ่ง หกเจ็ดเจ็ดสอง สองสาม หกสี่สี่คู่นะครับแค่นี้ แก้ไขแล้วนะครับตัวนี้เป็นหกเจ็ดด้วย เอฟ ซี อืมแอดไม่ได้กับเบิ้งมันคล้ายๆเลขหนึ่งครับ อ่าพอเป็นอย่างแก้ไขแล้วครับเป็นหกเจ็ดนะครับ หกเจ็ดเจ็ดสองสองสาม หกสี่ย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ ล่างอย่างเดียว ครับมือนี้ลงให้นะครับเสาร์ของวันที่ ลงให้วันที่สิบสี่นะครับมือนี้ ลงให้วันที่สิบสี่ ล่มนะครับ เอฟ ซี ลงให้วันที่สิบสี่ หกแปด อ่ามาไกลแล้วนะครับ ฝน เสียงฝนอีหลีนะครับ ลมบึมบึมมาแล้วนะครับ เอาครับ แคปหน้าจอกันนะครับ ชัดเจน เป็นหกเจ็ดเด้อ เอฟ ซี ขอย้ำอีกเนี่ยเพราะว่าแอดเป็นไล่นึกว่าเป็นเลขหนึ่งที่แรกนะครับเลยเพิ่มหัวขึ้นมาให้ เป็นหกเจ็ดนะครับตัวนี้ หกเจ็ดเจ็ดสองสองสามแล้วก็ หกสี่นะครับ เป็นชุดล่างของคนนอนทุ่ง ล่างอย่างเดียวนะครับคลิปนี้ แอดวินไล่จะจากลากันไปครับคลิปนี้คลิปหน้า จะเป็นของสำนักใดรอติดตามกันอายุดีไม่แห้ง สวัสดีครับ